ใช่
เหรอเหรอ
ใช่
โอ้แปลว่า
โปรไฟล์ว่าเป็นคนนคร
แต่ก็พูดใต้ไม่ได้
แปลว่าแปลว่าเก่งมากเลย
ก็คนนครก็เก่งหมดอ่ะ
ก็ร้องตั้งแต่สามขวบไง
เออคนนครเก่งเนาะ
หน้าตาดีด้วย
เขาเริ่มฝึกตั้งแต่สามขวบ ทำไมของพี่
อ่า
ไม่ทั้งจังหวัดอ่ะ
โดยเฉพาะทุ่งสง เฮ้ยแล้วพี่ถังเบียร์อำเภออะไร
ไม่รู้ไงแต่รู้ว่านคร
ไม่ใช่มั้ง
ใช
นครศรีธรรม่ราช
เหรอ
เสิร์ชข้อมูลด้วย
แต่เขา ดูหล่อใสนะ แต่เสียดาย
โหตอนนั้นน่ะ ตอนที่เวิร์กช็อป ห้าสิบคนน่ะ
อ๋อ
ที่จะเข้าไปยี่สิบสี่อ่ะ มีไบค์มีโซ่พี่ถังเบียร์
เอ้ย พี่ถังเบียร์ตกเหรอ
แล้วพี่ถังเบียร์ไม่ได้อ่ะโอ้ตลกอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เขาก็บอกเขามาแล้วไง
ทำไมคะตกเขาถึงไม่ได้ตอน
เก่งจะตาย
ใบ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 
นั้น
ไปควรจะสละให้เขาบอกว่า
ควรจะตกแทนดีแล้ว
ไม่ควรจะเลือกเข้ามาให้หมด
เสน่ห์สู้ใบไม่ได้ เขาวัดหมด
สามคน
เนอร์เลย
เอาทั้งสามคน
มีพี่เอิร์ธด้วย
เสน่ห์เขาไม่ค่อยมีไง
เนี่ยพี่
เสน่ห์
พี่บอกว่าถ้าเกิดพี่ถ้าปีนั้นน่ะถังเบียร์ได้ใบก็จะไม่ได้นะ
ได้ดี
ได้ ไม่นอนมาเลย
อ้าว
มานอนเลย
มานอน
มานอนเลย
ตลอดเวลา
ไม่ดวงไว้ต้องอยู่ปีเก้าอยู่แล้ว ไม่งั้นปีแปดก็ต้องได้แล้วสิใช่ป่ะ
ดูดูแม่ลงดูแม่ลง
ก็ไปดูสิ
ปีแปดตอนนั้นไปแคสเจมมากเจมเอาวีสิบไปทำไม
ไม่อยากได้วีสิบหรอ
อยากได้เลขสิบตอนนั้น
ทำไมอะถ้าเป็น บี สิบ ใบจะได้เข้าเหรอ
ฮะ
ถ้าเป็น บี สิบ ใบจะได้เข้าเหรอ
เออ
เออ
ไหน มายืนอยู่กับไบกัน
อยากได้เลขสิบไง
อ๋อ
แข่งบาสอะไรก็ใส่เลขสิบ
อ๋อ
ลงเลยเหรอ
เอารุ่นพี่มันเยอะไป
แล้วตอนนี้อยากได้เลขอะไรตอนนี้
ส่วนใหญ่แบบ ส่วนใหญ่ key key man key player มันจะ
อ่ะไป
พี่สี
ใส่สิบกับเก้า
ไป
คะ
ไปแล้วไปตอนนี้ใบอยากได้เลขอะไรอ่ะ
คันโตน่าเบอร์สิบ
เออฮาโดนา
ฮะ
คันโตน่าเบคแฮมมาใส่
ใช่ใช่
เลขห้าไง
เออ
คันโตน่าไงคันโตน่าใส่เบอร์สิบ
คันตัวนั้นก็แมนยูอะเบอร์เจ็ดไง
เอริกคันโตนา
เบอร์เจ็ดเป็นตำนานไง
ขยับเข้าไปอีกไหมอะ
เบคแฮมคันโตน่าไง
บุก บุกน้องจนจะเข้าป่าแล้ว
โรนัลโด
รู้เปล่าว่าเบคแฮมใส่เบอร์แรกเบอร์อะไร
เออ ถอยมาหน่อยไหม
ไปขยับมาอีกนิดนึงลูกขยับมาอีกนิด
จะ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 หล่นข้างหลังแล้ว
ยี่สิบสี่ที่เตะจากกลางสนามแล้วก็เข้าประตูอ่ะ
เมื่อกี้ไป เมื่อกี้ไปดู
เกิดไม่ทัน
ไม่เถอะไม่ทัน
เกิดไปเกิดไม่ทัน
เมื่อกี้ไปดู
ช่วงนั้นพี่โตแล้ว
ดาวรุ่งคนหนึ่งอ่ะเก่ง จานุซาร์ดอ่ะมีแววมีแวว
จันอุสา
สา จันอุสาทำไมชื่อไทยไทย
จันอุสา ทำไมชื่อไทยอาจารย์เขาเป็นเจ้าแถวเวียงจันทน์เลย
J A N A Z A J
J A
จานาซา
N A จานา
จานาซา
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ J A N U ดิจานู
J A N U จานูซา
ซาร์ด
ซา
Z A J
จานูซา นึกว่าจันอุสา เนาะ
เหมือนคาร์ดิแกน
จานุซาร์ด
น้ำลายกระเด็นมาตรงนี้เลยอะ
จานุซาร์ด เฮ้ย โรนัลโดคนต่อไปเลยนะเนี่ยคนเนี้ย
ฮะ
ไปแล้ว
เบอร์สี่สิบสี่
ไปไปเล่นบอลนี่
เฮ้ยตกตกลง
ทำไมถึงมีนักบอลมีหลายเบอร์จังอ่ะทำไมมีตั้งเบอร์
ไปก็ชนนิ้วมาแล้วไปก็
โอ้ใส่ไปจนไม่รู้เท่าไหร่เบอร์
เขาไม่ติดกี่คน น่าจะปกติมันมียี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสามยี่สิบสอง
ลิน
โควต้าทียี่สิบห้า
ลิน ทำอะไรอ่ะ
ตกลงแฟนทอคืนนี้เปล่า
เออที่รออ่ะ
ได้
โอเคเอ้ยทวิตบอกชาวบ้านก่อน
ทวิตเลยไหม
อย่าแบตหมด
ทวิตบอก ทวิตบอกคนอื่นก่อนว่านัดเวลา
ตีสามตีสาม
ตีสามเลยจะได้เข้ารอบทุกคน
ห้าทุ่มครึ่งว่างไหม
ได้ กลับเลยกลับเลย
เอาไปกลับเลยไปกลับเลย
ไบร์ทจะถึงบ้านกี่โมง
ที่อยู่ไกลๆกัน
แค่มันเยอะนะพี่นี
ไปไม่เข้าเหรอ
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง
ไปไปทันพอดีกลับบ้านทัน
พี่น้อยได้ไหม
แฟนท้อห้าทุ่มครึ่งทำร้ายร่างกายไปไหมอ่ะ
เห็นใจคนขับรถ
ใช่ครับว่า
เอาอย่างคนขับรถอ่ะคนนั่ง
เหรอเหรอ
นั่งรถเฉยๆก็เพราะว่าเนาะ
อ่าค่อยค่อยค่อยพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอ้ยวันนี้แหละไม่เป็นไรพี่จอดข้างถนนได้
ต้องวันนี้
สงสารพี่นีสงสารพี่นี
อะไรพี่จอดข้างถนน
เดี๋ยวรถชนไม่ได้ไม่ได้
ไม่เกลือ
เอารถชนอยู่แล้วไง
รถเขาชนอยู่แล้วเขาชน
แล้ว
หนีอีกแล้วทำไมมุกนี้ได้เล่นสองที
พรุ่งนี้เที่ยง
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เล่นเอ็มเทเตอร์ไปนะ
เมื่อกี้เล่นที่มุกมา
อะไรนะ
มุกชนมุกชน เพิ่งเล่นกับเนทมาเมื่อกี้
อ่า
เนทไม่เคยขับรถชน
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
ไม่เคยอะไร
เนทบอกไม่เคยชน
ฉันเก็บเอาไว้ให้
เคย
เนทบอกว่า
เธอ
ไม่เคยยุ่งกับตูดชาวบ้าน
เนทเลือกแต่สิ่งไม่มีชีวิต
และจะเป็นเช่นนั้น
เออ
เนทบอกว่าไม่เคยไปยุ่งกับตูดชาวบ้าน
เสมอ
แต่ไปยุ่งกับท้ายชาวบ้านไปยุ่งกับหน้าชาวบ้านเข้ามาแล้ว
เออเนทบอกไม่ยุ่งกับท้าย
คันเท้า
ต้องติดอะไรสักอย่างนะ นึกว่าเสริมส้นหลุด อันนี้เสริมมากี่เซน
อ๋อ
อันนี้เสริมมากี่เซน
เติมมาอันครึ่ง
อ๋อเรื่องของแม่แล้วค่ะ
อะไรเนี่ยกลับไปกินยาได้ไหม ไม่น้อย จับไปส่งไปกินยาได้นะ สมอง
เขาคุยกันสนุกก็ผมก็
เอาไว้ไปคุยกับเขานี่
ก็ไปคุยกับเขามั่งสิ
ไม่มามาคุยกับไบร์ทหน่อยไบร์ทเรียกแล้วมาเร็ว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  เร็ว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 
ไบร์ทบอกไบร์ททำตัวไม่ถูก
ใบเรียกแล้ว
ไบร์ทเรียกแล้วไม่มาอีกยิงอีก
ใบเรียกแล้วพี่ยะ
พรุ่งนี้เที่ยง ไม่รักเราแล้ว
ปกติไม่รัก
รัก
ไปรักกันปะล่ะ
รักที่สุดรักมากด้วย
รักที่สุด
เน่
นะเออ รักทุกคนใช่ไหม
ในโบกเลย
อะไรนะ เรารู้กัน
โอ้ช้าหน่อยสิ
เราแค่มองตาเรารู้กัน
อ๋อรู้กับพี่ยาสองคน
เพียงแค่มองในตา ฮะ
เพลงเก่ามาก
อ๋อเหรอ
ใครยังอยู่เหรอ
ไบร์ทไง
ไอ
ไม่มีแล้ว
พี่ไอซ์เหรอ
พี่ไอ้น่าจะยังอยู่นะพี่ไอ้ยังอยู่
อ้าวพี่เนมออกมาแล้วแล้วพี่ไอซ์ซ้อมกับใคร ครู
คันหมดเลย
ถอดได้นะลูก
ก่อนก่อนก็ได้ไหม
เติมไหม
เท้าซักหรือเปล่า